กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุนสามร้อยบาทนะกับเกมมาจองเวสองนะมาไปที่ bet ห้าบาทกันเลยดีกว่านะ หมามาจองเวสองโอ้ช่วงนี้เข้ามา ช่วงนี้เข้ามาจริงๆนะมาจองนะอืมมา มาหรือเปล่านะทำไมเรียนดูเงียบๆแล้ววันนี้อืมฟองหนึ่งก็ไม่ได้ไปใส่ไปก่อนนะใส่ไปก่อน หยอกๆไปก่อนอุ้ยวายมายังไม่แตกโอ้อะไรวะเฮ้ยมาไหลไปห้าไหลห้าไปสองหรือเปล่าสองไหลอยู่สามอืมสามช่องสองไม่มี คุณพระเอ้ยสองโอ้โหสองช่องสาม นึกว่าสองช่องสามจะมา อ่ะโอ้โหภาษาจีน ตัวแตกยากด้วยนะภาษาจีนน่ะประเด็น ไม่ค่อยอยากจะลุ้นเท่าไหร่แล้วบางทีน่ะ โอ้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ภาษาจีนได้ไหม แตกตัวอะไรก็ได้เออแตกตัวอะไรก็ได้โอ้เนี่ยตัวอะไรก็ได้แตกมาเถอะฮะเออแตกมาเถอะ โอ้ยอืมไม่ไหลเสียดาย เออแตกมาเถอะห้าห้า ห้ากลมโอ้โห วายน่าจะตกอยู่ตรงนั้น วายน่าจะลากห้าขีดไปด้วย เฮ้ยภาษาจีนช่องแรก อือลุ้นยากแหละตัวแพงเฮ้ย ขออีกฟองหนึ่งเรียบร้อยขออีกฟองได้ไหมอืม อืมเล็งมาแต่ไกลเลยฮะโอ้โหมา เอ้ย มา มาจองนะมาจองนี่ไงสองกลมไปสองกลมไหลไปกับวายเรียบร้อยสองขีดเข้ากล็อกสองขีดเข้ากล็อกได้ไหลสามสามกับห้าเรียบร้อยวายต่ออะไรวะ โอ้ยน่าจะมีสามช่องแรก ถ้าสามช่องแรกมาเป็นวายคู่เลยอะโคตรสวย ไหลไปห้าไหลห้าไป โอ้ไม่มี อืมเสียดาย ฮะโอ้โหห้าก็ไม่ได้ เฮ้ย เอ้ยโอ้โหเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยวายสี่ตัวอย่างนี้วายสี่ตัวอย่างนี้สองกลมเฮ้ยสองกลมเรียบร้อยสองกลมวายสี่ตัวอีกรอบ โอ้ภาษาจีนด้วยอือมาร้อย เฮ้ยไหลไหมโอ้โหโคตรสุด เฮ้ยโอ้โหดู เจ็ดร้อยอ่ะเจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบสองโอ้โหโคตรสุด มาสองกลมสองกลมโอ้โหสองกลมไม่มี มา ยังไงต่อเอายังไงต่อ อย่างโอ้ยรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายเอาหน่อยเออรอบสุดท้ายเอาหน่อยสองขีดไหลไปสองขีดอืมสองขีดช่องแรกไม่มีเสียดายโอ้โหสองขีดช่องแรกมานะวายคู่อีกอืมไป โอ้ยแปดร้อย เอาเรื่องอยู่มาขออนุญาตปรับไปที่เบ็ดยี่สิบเลยนะ โอ้โหแรงจริงๆพุ่งพุ่งกระจุยขออีกตัว ขออีกเลยขออีกอือหือเฮ้ยขออีกเลยได้ไหมโอ้โหไม่ได้ โอ้แรงจริงช่วงนี้เขาอือหือมาจองมา อืม
中原一点红。
มาสองขีดสองขีดสองขีดช่องแรกสองขีดโอ้โหไม่มีภาษาจีนแน่ที่อย่างนี้ภาษาจีนเข้านะมึงนะโอ้โหไอ้ห่า แม่ ไอตอนที่อยากได้เนี่ยไม่เคยจะมาเลย เฮ้ยไหลไหลไปไหลไปไหลโอ้โหไม่ไหลไม่มีอะไรเลยอือหือ สีทองไม่ค่อยลงเลยวะ สองแถวแรกเนี่ย ไม่ใช่สองแถวแรกนะสองเออสองแถวเนี่ย โอ้โหโอ้โห อือหือเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างเหงาดิสี่เหลี่ยมไปสี่เหลี่ยมไปเรียบร้อยห้ากลมไปห้ากลมมีไหมห้าขีดแคนก็ได้ห้ากลมแล้วแหละห้ากลมโอ้โหได้ไหล เอ้ยสองสองขีดสองขีด โอ้โห โอ้โหนึกว่าจะเหงาอืมเอาอยู่มาแตกอยู่ ไปจังหวะนี้ต้องมีให้ลุ้นอือ โอ้โห นึกว่าจะเหงานะเมื่อกี้โอ้โหมาแตกเฉยเลยมายังไงต่อยังไงต่อยังไงยังโอ้โห ไปเอ้ยขออีกฟองเลยขออีกห้าห้าอือหือถ้าห้ามาโคตรสวยนะโอ้โหทำไมไม่ไหลวะ โอ้แตกนิดแตกหน่อยไม่ไหลให้กันเลยให้หาเอ้ย ไปไปอย่างนี้ไปอย่างนั้น ห้ากลมห้าโอ้โหไม่มาโอ้โห เชื่อเขาเลย
二条。
เฮ้ยเฮียโอ้โหทำเป็นเล่นไปกูเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยจะหมดแล้วนะเออเออเรียบร้อยโอ้โห เออโอ้โห มา ไม่แตกวันนี้มึงจะแตกวันไหน ไม่แตกวันนี้มึงจะแตกวันไหนโอ้โหยังเหงาไปแล้วดอกแรกโอ้โหสองเหงา สามก็เหงา สี่ก็เหงา เฮ้ย โอ้ยเฮียเดี๋ยวสองรอบสุดท้ายมารอบสองรอบรอบสุดท้ายขอเลย โอ้โห เฮียไม่แตกเลย โอ้โหเชื่อเขาเลยโอ้โหเฮียโดนลูด โอ้กูน่าจะพอตั้งแต่หนึ่งพันโอ้ไม่น่าโลภเลยกูไอ้เหี้ย
没事，快点打噻。
มันแตกอยู่อะแต่ว่ากูไม่รู้จักพอเองอะอืมไอ้เหี้ย
嘿嘿，极品哦！
เสียดายจัดเนี่ยความโลภครอบงำ โอ้พอดีกว่าไอ้เหี้ยไม่ปั่นต่อแล้วไอ้สัตว์ไม่แตกเลยไอ้สัตว์โอ้โห
这个板嘛，打么子败？
หากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับผมโอ้ยับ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 